ในค่ำคืนที่สงบนิ่ง มีเพียงแสงจันทร์สลัว ณ ลำน้ำสายนี้ มีคำสัญญาบางอย่าง ที่ถูกเก็บงำไว้ในความมืดและความเงียบงัน รอวันที่จะถูกปลดปล่อย หนึ่งปีแล้ว นับตั้งแต่ป้าเอม ภรรยาสุดที่รักของลุงชมจากไป และหนึ่งปีแล้วที่ลุงชมทำในสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกค่ำคืน แกจะพายเรือลำน้อยออกไปกลางลำน้ำเพียงลำพัง ไม่ได้ไปหาปลา ไม่ได้ไปส่งใคร มีเพียงเรือเปล่าๆ กับความเงียบงันเท่านั้น ดูสิ เอาอีกแล้ว สงสัยจะเสียสติไปแล้วจริงๆ น่าสงสารนะ รักเมียมาก จนเป็นบ้าไปเลย กล้าผู้เป็นลูกชายคนเดียวของลุงชม เฝ้ายืนมองพ่ออยู่ห่างๆ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และเป็นห่วง เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ให้พ่อหลุดพ้นจากความโศกเศร้านี้ได้เลย แล้ววันสุดท้ายก็มาถึง ป้ายประกาศเก่าๆ มีข้อความจากทางการเขียนไว้ว่า จะมีการปิดท่าเรือแห่งนี้ถาวร ในวันรุ่งขึ้น ท่าเรือเก่าแก่กำลังจะกลายเป็นเพียงตำนาน กล้าสังเกตเห็นแววตาของพ่อในคืนนี้ มันไม่ได้เหม่อลอยเหมือนเคย แต่กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ราวกับว่าคืนนี้มีภารกิจสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จ ความสงสัยในใจทำให้กล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน พี่ทำได้แล้วนะเอม พี่ทำตามสัญญาได้แล้ว ลุงชมพูดต่อความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้า น้ำตาเริ่มคลอหน่วย หนึ่งปีเต็ม ที่พี่พาดวงวิญญาณเร่ร่อนที่ติดอยู่ณที่แห่งนี้ ข้ามฟากไปสู่สุคติ พี่พาพวกเขาไปทีละดวง ทีละดวง เหมือนที่เอมเคยขอไว้ก่อนสิ้นลม เอมบอกว่าพวกเขาน่าสงสาร ไม่มีใครนำทาง ตอนนี้พี่พาไปครบทุกคนแล้วนะ ในวินาทีนั้นเอง กล้าก็เข้าใจทุกอย่าง พ่อของเขาไม่ได้เสียสติ แต่กำลังทำตามคำมั่นสัญญาสุดท้ายที่ให้ไว้กับแม่ ภารกิจที่แบกรับความโศกเศร้าและคำครหามาตลอดทั้งปี ลุงชมยกมือขึ้นปาดน้ำตาตัวเอง แล้วพูดประโยคสุดท้ายด้วยรอยยิ้มบางเบา และค่ำคืนนี้ก็ถึงคิวของดวงวิญญาณดวงสุดท้ายแล้วนะ ไปกันเถอะนะเอม พี่จะไปส่ง สิ้นเสียงของลุงชม สายลมก็พัดวูบหนึ่งอย่างแผ่วเบา ผิวน้ำตรงที่นั่งว่างเปล่า เกิดระลอกคลื่นเล็กๆ คล้ายมีใครบางคนเพิ่งลุกขึ้นจากไป ลุงชมค่อยๆพายเรือกลับเข้าฝั่งอย่างเชื่องช้า ทว่าครั้งนี้เรือของแกได้ว่างเปล่าอย่างแท้จริง